คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการพอดแคสต์คาทอลิกครับซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตนะครับวันนี้เพิ่งกลับมาจริงๆก็ไม่ได้เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นหรอกครับแต่ว่าพอกลับมาได้สักหนึ่งอาทิตย์นะครับหลังจากการไปประชุมที่ประเทศญี่ปุ่นครับเกี่ยวกับซิกนะครับเป็นการประชุมประจำปีครับ ก็ เจ็บออดแอดมาเลยนะครับเสียงอาจจะบูบี้ฟังดูไม่ค่อยชัดคำเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็จำเป็นต้องจัดรายการแล้วครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขาดช่วงกันไปนะครับเพราะว่าเรื่องราวของปีศักดิ์สิทธิ์ 2025 ครับเราก็คืบคลานกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการประชุม บรรดาผู้ที่เป็นคณะกรรมการอำนวยการครับเมื่อวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้เรายังอยู่ในช่วงของพอดแคสต์ที่เราจะแนะนำเรื่องของปีศักดิ์สิทธิ์ครับในเดือนตุลาคมเราจะพูดถึงการเตรียมอะไรก่อนปีศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งแน่นอนครับเราได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องเอกสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Teach Us to Pray นะครับการเตรียมด้วยการสวดภาวนาครับแล้วก็ในตอน EP ที่ 193 นี้ครับจนถึง EP ที่ 195 เราจะมาเตรียมตัวด้วยเอกสารของพระศาสนาจักรครับแต่เป็นเอกสารที่เป็น เกิดขึ้นในช่วงสังคายนาวาติกันครั้งที่2นะครับซึ่งพระศาสนาจักรเองนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปีศักดิ์สิทธิ์ครับก็เปิดโอกาสให้เรานั้นได้ศึกษาเอกสารวาติกันครั้งที่2นะครับสังคายนาวาติกันครั้งที่2เป็นพิเศษครับกับเอกสาร4เล่มนี้นะครับเอกสารสังคายนาวาติกันครั้งที่2นี้นะครับเป็นเอกสารที่เกิดจากการประชุมสังคายนาวาติกันนะครับเป็นครั้งที่2ในยุคสมัยของสมเด็จพระสันตะปาจรที่23หรือเราจะเรียกว่าพระสันตะปาจรที่23ที่เป็นนักบุญไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาจบในยุคสมัยของบุญญาราศีเปาโลที่6นะครับกินช่วงเวลาระหว่างปี 1962 ถึง 1965 ครับเป็นช่วงที่โลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนพระศาสนาจักรก็ต้องปรับตัวครับเรามีเอกสารถึง16เอกสารด้วยกันนะครับแต่ว่าในปีศักดิ์สิทธิ์นี้ครับพระศาสนาจักรก็ให้เราเน้นถึงเอกสารทั้ง4เล่มนี้นะครับได้แก่ Lumen Gentium นะครับหรือจะแปลให้ง่ายๆก็คือแสงสว่างแห่งประชาชาตินะครับเอกสารชุดนี้จะว่าด้วยเรื่องธรรมชาติของพระศาสนาจักรครับโดยเน้นไปที่พระศาสนาจักรเป็นประชากรของพระเจ้าเอกสารเล่มที่2ครับ Sacrosanctum Concilium นะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องของพิธีกรรมครับเป็นการปฏิรูปพิธีกรรมอย่างยกใหญ่เลยนะครับเอกสารเล่มที่3ครับ Dei Verbum พระวจนะของพระเจ้านะครับก็เป็นเรื่องของการตีความพระคัมภีร์นะครับและเล่มสุดท้ายในชุดสี่เล่มนี้ครับที่อยากให้มีการพูดถึงศึกษาเพื่อเตรียมเข้าสู่ปีศักดิ์สิทธิ์ก็คือ Gaudium et Spes นะครับความชื่นชมยินดีและความหวังครับอันนี้ว่าด้วยบทบาทของพระศาสนาจักรในโลกสมัยใหม่อย่างชัดเจนเลยนะครับทั้งสี่เล่มนี้ครับเราจะค่อยๆพูดคุยกันนะครับโดยผมอยากจะขอเริ่มที่เอกสารที่ชื่อว่า Lumen Gentium ครับ Lumen Gentium นี้นะครับจริงๆแล้วชื่ออย่างเป็นทางการนะครับที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แปลนะครับฉบับแปลล่าสุดครับคือฉบับแปลก่อนหน้านั้นนะครับก็เป็นยุคสมัยของพระคุณเจ้ายวงทิตโยนะครับในยุคของเราเนี่ยครับเมื่อไม่เกิน 4-5 ปีมานี้ก็ได้พยายามที่จะอัพเวอร์ชันใหม่คือคำว่าเวอร์ชันไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนเนื้อหานะครับแต่ว่าเนื่องจากศัพท์มันมีการปรับเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งในเรื่องของพระคัมภีร์และก็พิธีกรรมเราก็พยายามที่จะ rewrite นะครับก็เล่ม Lumen Gentium นะครับเป็นเอกสารที่ rewrite โดยคุณพ่อวิชาหิรัญญากาศนะครับแล้วเขาก็ใช้ชื่อว่าสังฆธรรมนูญว่าด้วยพระศาสนาจักรครับ Lumen Gentium นะครับหนังสือเล่มนี้เปิดหัวไว้ว่าเปาโลพระสังฆราชผู้รับใช้บรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับสังฆธรรมนูญว่าด้วยพระศาสนาจักร Lumen Gentium นะครับพร้อมกับบรรดาพระสังฆราชผู้ร่วมประชุมสังคายนาศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นหลักฐานให้ความดำรงอยู่ตลอดกาลนะครับเล่มนี้เขาว่าด้วยอะไรกันบ้างครับเราลองมาดูกันนะครับผมจะลองสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ Lumen Gentium เนี่ยครับ Lumen ก็แปลว่าแสงนะครับ Gentium ก็แปลว่าประชาชาติครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องของแสงสว่างของประชาชาติครับเรื่องราวอันนี้จะเน้นไปที่พระศาสนาจักรครับซึ่งตัวบทนั้นมีด้วยกัน8บทนะครับโดยในแต่ละบทจะอธิบายถึงแง่มุมของพระศาสนาจักรและบทบาทของผู้ที่เชื่อก็คือพระศาสนาจักรก็หมายถึงศาสนาจักรหน่วยงานนะครับอาณาจักรของศาสนา คริสต์เราเรียกว่าพระศาสนาจักรครับแล้วก็บทบาทของผู้ที่เชื่อมี8บทด้วยกันครับบทที่1ว่าด้วยพระศาสนาจักรในแผนการของพระเจ้านะครับบทนี้เราจะอธิบายว่าพระศาสนาจักรเป็นส่วนหนึ่งครับของแผนการแห่งความรอดของพระเจ้าแล้วก็เป็นสิ่งที่นำความรอดพ้นมาสู่มนุษย์ครับในบทที่2จะพูดถึงประชากรของพระเจ้านะครับก็จะพูดถึงชุมชนของผู้ที่เชื่อก็ถือว่าเป็นประชากรของพระเจ้าแล้วก็มีส่วนร่วมในพันธกิจของพระศาสนาจักรด้วยครับบทที่3จะพูดถึงโครงสร้างลำดับชั้นของพระศาสนาจักรนะครับมีบทบาทของพระสังฆราชพระสงฆ์แล้วก็บรรดานักบวชนะครับการทำงานร่วมกันอะไรต่างๆบทที่4จะพูดถึงฆราวาสนะครับก็เป็นบทบาทที่สำคัญของฆราวาสนะครับการทำงานการเป็นประจักษ์พยานชีวิตครับบทที่5ก็จะเป็นเรื่องของทุกคนครับที่เรียกร้องสู่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามบทที่6จะพูดถึงนักบวชครับอันนี้จะอธิบายถึงการทำงานของคณะนักบวชการเป็นพยานผ่านชีวิตนักบวชต่างๆบทที่7จะพูดถึงธรรมชาติของพระศาสนาจักรบนโลกนี้และรวมถึงอนาคตนั่นก็คือหมายความว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับก็จะเป็นถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็นทั้งอนาคตด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นแสงสว่างแล้วก็เป็นความหวังให้โลกของเราด้วยนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของพระนางมารีมารดาของพระเจ้าในความสัมพันธ์ของพระศาสนาจักรครับทั้ง8บทนี้นะครับก็รวมกันอยู่ในเอกสารที่เราเรียกว่า Lumen Gentium นะครับแสงสว่างแห่งมนุษยชาติครับใน8บทนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด68ข้อนะครับและใน68ข้อนั่นเองนะครับเอกสารนั้นก็ลงวันที่ไว้ว่า21พฤศจิกายน 1964 นะครับปีนั้นน่าจะเป็นปีที่เอกสารนั้นได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็ในเอกสารนี้เองครับก็มีสิ่งที่ส่งผลนะครับให้กับพระศาสนาจักรเหมือนกันครับยังไงครับสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อพระศาสนาจักรก็คือ 1. การเน้นความเป็นชุมชนและความเป็นหนึ่งเดียวนะครับมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองของพระศาสนาจักรที่เน้นไฮรักีนะครับโครงสร้างระดับชั้นแต่กลับมาเน้นว่าพระศาสนาจักรก็คือประชากรของพระเจ้าเป็นชุมชนความเชื่อทุกคนมีความสำคัญแล้วก็มีส่วนร่วมในพันธกิจนี้ด้วยนะครับนอกจากนั้นครับการที่เอกสารนี้ออกมาครับมีผลกระทบแน่นอนครับต่อบรรดาฆราวาสเพราะว่ามีบทบาทมากขึ้นนะครับไม่เพียงศาสนาเท่านั้นเขาต้องมีบทบาทในสังคมด้วยครับเขาต้องเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักรเขาต้องเป็นพยานผ่านทางชีวิตประจำวันของพวกเขานะครับนอกจากนั้นยังมีการปฏิรูปโครงสร้างและการบริหารของพระศาสนาจักรครับเช่นการเพิ่มบทบาทของเขาเรียกว่าสภาพระสังฆราชนะครับแล้วก็สังฆราชจะสามารถทำงานร่วมกันในระดับท้องถิ่นแต่ที่สุดครับอีกอันหนึ่งที่เป็นผลกระทบมากๆก็คือการเน้นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกคนความศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์นักบวชเท่านั้นนะครับฆราวาสชุมชนก็ต้องไปถึงซึ่งความศักดิ์สิทธิ์นั้นๆด้วยนะครับนอกจากนั้นครับเราจะเห็นว่าแสงสว่างของ แห่งประชาชาติในเอกสาร Lumen Gentium เนี่ยครับมุ่งเน้นย้ำที่พระศาสนาจักรแล้วก็ประชากรที่อยู่ในพระศาสนาจักรและแน่นอนนะครับว่าเอกสารทุกเอกสารครับมักจะตบท้ายด้วยเรื่องราวของพระนางมารีพรหมจารีนะครับเอกสารนี้ก็เช่นเดียวกันครับที่เราได้เล่าให้ฟังว่าในบทที่8นะครับซึ่งเป็นบทสุดท้ายเนี่ยครับได้พูดถึงพระนางมารีนะครับเขาใช้คำว่าคำแปลเป็นไทยนะครับพระนางมารีศรีพรหมจารีนะครับพระนางพรหมจารีกับพระศาสนาจักรแล้วก็ยังได้สรุปเป็นเจตจำนงของพระศาสนาจักรด้วยนะครับบทบาทของแม่พระนะครับการเลี้ยงดูในปฐมวัยพระพันธกิจสาธารณะนะครับหรือแม้กระทั่งการที่เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วพระนางมารีก็ยังดำเนินภารกิจของพระนางต่อไปจนในที่สุดก็เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับพระศาสนาจักรอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแม่พระก็ได้เคียงคู่อยู่กับพระวาจาและดำรงอยู่ในพระศาสนาจักรครับซึ่งเป็นสิ่งที่เรามนุษย์ทุกคนเนี่ยครับสามารถที่จะเลียนแบบแม่พระได้มีคารวะกิจต่อแม่พระนะครับมีเครื่องหมายมีสิ่งที่สำคัญมากมายครับถ้าจำนวนหน้านะครับเป็น A4 เรามี76หน้าด้วยกันนะครับแสงสว่างของพระศาสนาจักรนี้เองนะครับก็เป็นแสงสว่างที่นำความรอดพ้นมาให้กับพระศาสนาจักรทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของเราทำให้เราสามารถที่จะยึดโยงและก็ใช้ชีวิตในพระศาสนาจักรได้อย่างชัดเจนนะครับผมไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทำไมในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์นี้เองครับพระศาสนาจักรหรือว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จึงพยายามที่จะพาเรากลับไปอีกครั้งหนึ่งเราจะได้เข้าใจบทบาทและเราจะได้เข้าใจในหน้าที่ของเราแล้วก็ในการรณรงค์เรื่องของการอ่านเอกสารนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือว่าพระคุณการุณครับซึ่งไม่เคยมอบให้กับสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการเข้ารับการอบรมการเพิ่มพูนความรู้ในศาสนาแต่ครั้งนี้มาแปลกครับถ้าเกิดใครที่เข้ารับการอบรมสัมมนาหรือเตรียมตัวทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเอกสารของพระศาสนาจักรหรือเพิ่มพูนความเชื่อก็สามารถรับพระคุณการุณได้น่าสนใจครับครั้งหน้าเรามาฟังกันอีกสัก2เล่มนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะยาวไปแล้วนะครับขอตัดตอนเป็นแค่ตอนเดียวก็แล้วกันนะครับเปิดเพลงให้ฟังท้ายๆนะครับในตอนจบของพอดแคสต์ในตอนนี้นะครับเป็นเพลงเชิญถวายพระพรนะครับนำบทเพลงนี้มาจากปี 2000 ครับที่เขาได้พยายามเรียบเรียงครับแล้วก็ทำดนตรีให้ไพเราะครับเชิญถวายพระพรก็ขอบคุณพระที่เรามีพระศาสนาจักรของเราที่เรามีพระเป็นเจ้าที่เรามีพระนางมารีและเรามีชุมชนทุกๆคนนะครับพระสงฆ์นักบวชฆราวาสเราร่วมกันเดินไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์หน้าพบกับหนังสืออีก2เล่มนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอให้ชนทั้งพ้องทรงสรรเสริญ และชวนเชิญร้องเพลงคลื่นเครงสิ้น พระองค์ทรงพิพากษาเป็นอาจิน ทรงตัดสินเที่ยงธรรมแนะนำทาง โมทนาพระคุณหนุนนำข้า ให้พื้นนาอุดมดีไม่มีสาง พื้นแผ่นดินพืชไร่ไม่จืดจาง พระผู้สร้างทรงช่วยอำนวยพร